สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุลฮาซาและค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรอาวุธพันธ์ค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะกับรายการรอบรั้วข่าวสารบ้านแสนสุขค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์แรกของการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ประจำปีการศึกษา 2565 ค่ะ ปีนี้นะคะเรามีนักเรียนทั้งหมด 206 คนค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะก็จัดเป็นโรงเรียนขนาดกลางค่ะ เมื่อยอดนักเรียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ท่านผู้อำนวยการก็ต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาโรงเรียนในทุกมิติ โดยสัปดาห์นี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการก็ได้รับส่งเด็กนักเรียนด้วยตนเอง เพื่อที่จะทราบถึงปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นค่ะ ทราบถึงวิถีชีวิตของผู้ปกครอง ทราบถึงบริบทต่างๆ ของนักเรียนในขณะที่รอรถรับส่งนักเรียนทำให้ท่านผู้อำนวยการ เข้าใจเด็ก เข้าใจครู และเข้าใจผู้ปกครองมากขึ้นค่ะ เพราะเราใส่ใจดูแลเด็กๆทุกคนเสมือนลูกหลาน ฉะนั้นทุกๆปัญหาของผู้ปกครองจึงเป็นปัญหาของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ความเท่าเทียม ความเสมอภาค และการเข้าถึงโอกาส มีอยู่จริงที่โรงเรียนบ้านแสนสุขค่ะ
ค่ะสำหรับด้านการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษาพุทธศักราช 2565 นั้น บรรยากาศค่อนข้างจะคึกคื้นจะเห็นได้ว่าผู้ปกครองอนุบาลจะนำบุตรหลานมาส่งด้วยตนเอง เพราะเพิ่งห่างจากอ้อมกอดก็จะมีทั้งร้องงอแงเป็นปกติ ในส่วนระดับชั้นประถมศึกษานั้น นักเรียนค่อนข้างจะรู้สึกตื่นเต้น ที่จะได้พบเพื่อนๆคุณครูทำให้กิจกรรมการเรียนการสอนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อีกทั้งทางโรงเรียนบ้านแสนสุข มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อหารือในการพัฒนาโรงเรียน และขออนุมัติปรับพื้นที่นา9ไร่ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ครบวงจร การวางแผนการจัดกิจกรรมถอนกล้าดำนาปีที่ 6 และได้จัดการประชุมผู้ปกครองเพื่อทำข้อตกลงร่วมกันในการพัฒนาโรงเรียนแนะนำคุณครู พร้อมทั้งชี้แจงแนวทางการจัดการศึกษาของโรงเรียน ตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปี ตั้งประธานคณะกรรมการชมรมผู้ปกครองนักเรียนกัมพูชา ตั้งกลุ่มไลน์ห้องเรียน เพื่อเพิ่มช่องทางในการสื่อสารกับผู้ปกครอง ส่งผลให้เกิดการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นช่วงผมน่ะ
ผมหนัก อืม อืม อืม
พบกับครูแม็กค่ะ
ผมอ่ะ กะละเลงตองแตงพ่อพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ
เรามาดูกันที่คลิปแรกเลยครับ
ภารกิจของครูแสนสุขครับ
อ้อมกอดครูอาจไม่อบอุ่นเท่าอ้อมกอดแม่ แต่ที่แน่ๆ อ้อมกอดนี้แสนสุขแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ